เอาใหม่ โอ้ย อือหือ ตามีหน้าหมดพอดี เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวขาคู่ว่ะ อ๋ออยู่ด้านหน้าเดี๋ยวมันล้วงลงมา ดูดิ ทีละสี่ร้อย แรงซะไม่มีเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เสียงเหมือนจะล่วงแต่ก็ไม่ล่วงนะมึงนะ แข็งเกิน อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยติดติดเวรละ อืม เฮ้ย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  อืม เฮ้ยสองทีติดเลยเหรอ เฮ้ยต้องใช้สมาธิ ดังตึ้งอ้าวล่วงล่วงจริงแล้วล่วงจริงหันทางไหนอ่ะหันทางนี้ เอาสิวะเฮ้ย เออ สักทีเถอะนะ หลายรอบแล้วดังตึ้งว่ะแต่ยังก็ไม่ล่วงอยู่ดีวะ โอ้ขาคู่ ขาเดียว เฮ้ย stamina หมดรอ ขาเดียว ผิดจังหวะ เกือบตัวแล้ว ไอ้ขาเดียว มันใกล้มันใกล้ ดังตึ้ง ไม่ล่วงนะมึงล่วงสักทีดิ รับรองรอบนี้ตายจริงแน่มึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยแย่แล้วแย่แล้วอ้อมมาอยู่ด้านหน้าไม่ดี เอาละของจริงละฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้เว้ยเฮ้ยผิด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 ฝั่งดิมันลุกเร็ว เป็นล็อกเป้าอะไรอยู่วะเนี่ย เออ เรียบร้อย เฮ้ย